รวมเรื่องเด่นเข้าถึงทุกประเด็น กับรายการทันข่าวสงขลาสุดสัปดาห์ เวลาดี 4 โมงเย็นทางสวท.สงขลา
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการทันข่าวสงขลาสุดสัปดาห์ประจำวันที่30กรกฎาคม2566กับดิฉันฟาศิยะอภิโลค่ะมาติดตามข้อมูลข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แม่ทัพภาคที่4ระดมกำลังทหารเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุโกดังเก็บพลุระเบิดที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส หลังเกิดเหตุระเบิดที่โกดังเก็บประทัดและดอกไม้ไฟในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแรงระเบิดกระจายรัศมีเป็นวงกว้างทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายรายบ้านเรือนและรถยนต์พังเสียหายจำนวนมากเมื่อวันที่29กรกฎาคมเวลา 15:10 น.ด้านพลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4มอบหมายให้พลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่4รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าลงพื้นที่เกิดเหตุร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเพื่อทำการตรวจสอบพื้นที่พร้อมสั่งการหน่วยทหารในพื้นที่ให้นำเครื่องมือยานพาหนะและอุปกรณ์ยังชีพต่างๆเร่งดำเนินการเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนทันทีโดยกองพลทหารราบที่15กรมทหารราบที่151พร้อมด้วยทหารพรานในพื้นที่ได้แก่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่45 46และ48ได้จัดกำลังพลเพื่อเตรียมสถานที่สำหรับรองรับผู้ประสบภัยณศูนย์กีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะพร้อมชุดเครื่องนอนจำนวน100ชุดเพื่อเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวแก่ผู้ประสบภัยรวมทั้งจัดรถครัวสนามและอาหารกล่องไว้บริการอาหารให้กับผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้นรวมทั้งจัดรถบรรทุกน้ำและยานพาหนะในการขนย้ายประชาชนพร้อมทรัพย์สินเพื่ออพยพเข้ามายังสถานที่รับผู้ประสบภัยนอกจากนี้ยังได้ระดมกำลังร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุดังกล่าวรวมทั้งยังได้เตรียมการวางแผนในการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพักอาศัยและผู้ประสบภัยหลังจากนี้สำหรับสาเหตุของการเกิดระเบิดในครั้งนี้อยู่ในระหว่างการเก็บรวบรวมข้อมูล